ฝรั่งต่างชาติถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยครับผม ว้าว อ่านเลยครับผม นี่ นี่ทุกคนเห็นบ่ สำบายดี สวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับผม ชั้น 7 นะครับ มารับลมชมวิวอยู่ที่นี่นะครับผม ดาดฟ้าไอคอนสยามนะครับผม ตอนนี้บ่าวปีเตอร์มาจะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องและ FC นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ของบ่าวปีเตอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณ FC มากๆ นะครับผม ไปรับชมเลยครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์จะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ๆ และ FC ทุกๆ ท่านนะครับผม ตอนนี้ก็บรรยากาศดีมากๆ นะครับผม เวลา 5 โมงเย็นนะครับผม ตอนนี้นะครับผม บรรยากาศหน้าไอคอนสยามอยู่ชั้นที่ 7 นะครับ นี่ให้ได้รับชมด้วยกันนะครับผม นี่ครับผม มาทุกคน ตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผม ก็มายืนลมชมวิวที่นี่นะครับผม โอ้โห ถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยครับผม เห็นบ่ทุกคน สถานที่แห่งนี้มีมาลมชมวิวนะครับผม พากันถ่ายรูปกันนะครับผม ว้าว ความสวยงามสุดยอดมากๆ นะครับ นี่ มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผม โอ้ นี่เห็นบ่ทุกคน บรรยากาศยามแลงครับผม นี่เห็นบ่ทุกคน ฝรั่งยืนทึ่งมากครับ ว้าว มีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม พากันถ่ายลมชมวิวนะครับ ว้าว มารับลมชมวิวนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ลมเย็นสบายนะครับผม โอ้โห นี่จะมีฝรั่งต่างชาติพี่น้อง ฝรั่งต่างชาติเยอะมากๆนะครับผมนะ มารับลมชมวิวสถานที่แห่ง นี้ที่ไอคอนสยามนะครับผม ว้าว
ช่องไหนนี่
สำบายดี
ช่องไหน
บ่าวปีเตอร์ ปีเตอร์บ่าวลาวจ้า
มาเจอกัน
อ๋อ นี่ มากับน้องบ่าวนะครับผม น้องบ่าวผู้ไทย เห็นบ่พี่น้อง ฝรั่งต่างชาติถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยครับผม ว้าว สุดยอดอลังการเลยครับผม นี่ นี่ทุกคนเห็นบ่ ไปรับชมต่อนะครับผม ว่าจะโดดเด่นขนาดไหนนะครับผม โอ้ ตอนนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับผม โอ้ เห็นบ่ทุกคน อ๋อ นี่พากันถ่ายรูปกันนะครับผม แลนด์มาร์คแบบนักท่องเที่ยวชอบมากนะครับ อยู่ที่ไอคอนสยามดาดฟ้าชั้นที่ 7 นะครับ ว้าว พากันถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับผม
3 นาที
โอ้โห เห็นบ่ทุกคน พากันถ่ายรูปกันนะครับ นี่ ภาพบ่งามขอโทษขออภัยเด้อ ในเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับ ชมรอบๆนะครับผม โอ้ ฝรั่งยืนชมวิวนะครับ ไปรับชมนำบ่าวปีเตอร์เลยนะครับผม นี่จะชวนนี่จะเป็นร้านกินดื่มนะครับผม หรือร้านอาหารนะครับ บ่าวปีเตอร์ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะมีต้นไม้นะครับผม ต้นไม้นะครับผม รอบๆ นี่นะ นี่จะมีต้นไม้นะครับ เห็นบ่ อยู่ดาดฟ้าชั้นที่ 7 ยังมีต้นไม้เลยครับผม สวยงามนะครับผม ตรงนี้จะเปิดไฟนะครับ ถ้าค่ำๆ จะเห็นนะครับผม นี่ครับผม เนาะ ฝรั่งมันชอบถ่ายรูปอยู่ที่นี่นะครับผม เพราะว่าเยอะมากนะครับ นี่เห็นบ่ทุกคน นี่จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่านผู้ชม โอ้โห ล่องเรือนะครับผม ไปรับชมนำบ่าวปีเตอร์เด้อครับ อิหยัง นี่ตึกเมืองไทย สุดยอด นี่แหละ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะครับ บ่าวผู้ไทย ว้าว ภาพแบบนี้หายากมากๆ นะครับท่านผู้ชม นี่เหมือนอยู่ต่างประเทศ เหมือนยุโรปนะ อันนี้มันประเทศไทยนะครับผม สวยงามนะครับผม โอ้โห ฝรั่งถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม ว้าว นี่เห็นบ่ทุกคน นี่ก็คือเก่านะครับผม มากับน้องบ่าวเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ก็มาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ๆ และที่มารับชมอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับผม อันนี้ก็มาชมวิวนะครับผมนะ ชมวิวนะครับผม นี่สวยงามนะครับ มีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม นี่เห็นบ่ทุกคน นะครับผม มีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้น เยอะมากนะครับผม มาถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยครับผม เห็นบ่ทุกคน นี่คือไทยแลนด์นะครับ ไปรับชมเลยครับผม บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆ FC และฝั่งไทยหรือฝั่งอยู่ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่มาให้กำลังใจบ่าวปีเตอร์นะครับ ขอบคุณครับผม